สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พามาดูไอ้ตัวเต็งน้องสีเขียว วันก่อนผมรีวิวครับกับอู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์นะครับหรือว่าเสียไก่ ตัวนี้เป็น ROBOCOP 240 แรงม้านะพี่น้อง 6HK1 6HK1 นะ เป็น240แล้วก็ คัสซีใหญ่ แต่ว่าพอรีวิวไปเนี่ยมีตัวนี้สั่งทำนะครับสั่งทำ10 ล้อเลย10 ล้อแท่นเตี้ยเป็นดั้มนะพี่น้องนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูยาง8ครับ ผมก็ยังงงเอ๊ะ10 ล้อ 10 ล้อดั้มแต่ทำยาง8นะ โอ้สองเพลานะพี่น้องนะ ก็ทำได้สรุปแล้ว เสียไก่บอกว่ายังไม่เคยทำนะลองทำดูครับนี่ ราคานั้นอยู่ประมาณเบ็ดเสร็จอยู่ที่1,200,000ครับ10 ล้อ2เพลา240นะครับขึ้นอยู่กับเฟืองท้ายแกบอกแรงมากครับ ตัวนี้ทดเฟืองท้ายใส่เฟืองท้ายก็จะแรงขึ้นครับ ส่วนเครื่องนั้นบอกว่า ทำดั้มเป็น10 ล้อนึกว่าจะทำเทรลเลอร์นะน้องนะดูนะครับ สุดท้ายก็เป็น10 ล้อ ดั้มยาง8 2เพลา240แรงม้าครับ ดูหัวแล้วนะ เดี๋ยวผมจะพาดู รอบๆครับดูแชสซีแล้วก็ดูเพลาที่เขาสร้างขึ้นมาครับ2เพลานะ แปลกมากเลยยังไม่เคยเจอนะ10 ล้อยาง8ครับ ดั้มยาง8 10 ล้อโอ้ ROBOCOP ไปดูดีกว่า นี่ครับพี่น้องนะ ใส่แล้วครับใส่เพลาแล้วนะ ใส่เพลาเสื้อเพลาใส่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ โอ้สวยครับ นี่ครับ240เฮ้ย ใส่240แรงมา สวยมากครับ นี่ครับ พี่น้องดูเลยครับ เอ๊ะเขาใส่ยังไงสองเพลาเนี่ย อ๋อนี่ครับ สองเพลาเนี่ย ขับต่อไปนู่นนี่ครับ โอ้ ลักษณะอย่างนี้ครับ แล้วเขายึดยังไง โอ้ มีเปิดล็อกคงคอยด้วยพี่น้องนะใกล้ๆเปิดล็อกคงคอย นี่ครับ อ๋อแหนบแต่อย่างนี้แล้วยึดยังไง เดี๋ยวผมดูการยึดก่อน เอ้า เดี๋ยว ทำไมไม่ยึดนะครับพี่น้องนะ นี่ครับแท่นเตี้ย เตี้ยมากครับพี่น้องนะเม็ดเดียวไม่ถึงเม็ดนะครับ มาดูว่าจะ10 ล้อนี่จะ เอาไปวิ่งอะไรครับนี่แท่นเตี้ย เพราะว่ามันจะถึงพื้นนะครับโหลดติดดินเลย แล้วมันเกาะอยู่ยังไง นี่ครับมองด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ10 ล้อ2 เพลา <laughs> แท่นเตี้ยยาง8นี่ครับ มันยึดกันตรงไหนอ๋อ โอ้เขายึดน็อตตรงนี้ครับนี่ ตรงนี้ครับ ยึดน็อตตรงนี้ นี่ครับเราขับ โอ้สุดยอดครับสุดยอด ดูว่าจะสวยขนาดไหนนะ จะสวยขนาดไหนนะพี่น้องนะ นี่ครับ เดี๋ยวเสร็จผมจะพามาดูครับ กับ ROBOCOP 240 ทำ10 ล้อแท่นเตี้ย2 เพลาครับยาง8โอ้กิ๊กเลยครับแล้วก็มีสมอพี่น้องนะ สมอ175นี่ก็ยังไม่มีเจ้าของครับหัวคัสซีมาเลย ถังดุนเลย นะครับ จบแดดจัดจบด้วยอู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์เสียไก่ครับ เอา ROBOCOP มาสร้าง2 เพลา 080 001 9561 นะครับ เข้ามาดู YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ได้ครับ โอ้สั่งได้ทุกอย่างเหมือนกันนะถ้าทำเทรลเลอร์นี่สวยจัดอ้าว ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ